สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาตามลาวพัฒนากันต่ออีก วันที่ยี่สิบสามนี้มันจะแม่นไหม <laughs> ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวพัฒนา วัน บนล่างเนาะเอาบนกันล่างไว้เลยเนาะ วันจันทร์ ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามทับหนึ่ง ยี่สิบสามทับ หก ทับหกแปด เลขที่ออก ย้อนดูที่ หกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด เจ็ดสี่สาม เราจะใช้ แสนบวกหมื่น สิบล่างบวกหน่วยล่าง ก็คือหก บวกแปด สี่ บวกสาม สูตรนี้มันผิดไปแล้วเนี่ย สูตรนี้ไม่ได้เอาลงไปเอาสูตรที่หมื่นบวกสองคุณลงตัดสลับกับตัวนี้เออมันเลยผิด หกบวกแปดเป็นสี่ บวกไปหนึ่งแต้มคือห้า สามบวกสี่คือเจ็ด เจ็ดบวกไปหนึ่งแต้มเป็นแปด จับคู่ก็คือสี่ เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปดสูตรนี้เป็นล่างเลย สูตรนี้เป็นล่าง แต่กันบนแหละดีแล้ว เนาะ กันไว้แหละดีแล้ว <laughs> เพราะว่า จังใดจังใดก็ปลอดภัยกว่า ไม่กลับ ขีดคุณพ่อ ขีดไว้มันบอกมึกมึกซึมขีดไว้มันค่อยออกเนาะ ซึมเส้นน้อย ต่อมาเลขที่ออกก็คือห้า ศูนย์ห้าดิ สี่แปด สองสอง เรียกไปที่สี่แปด เหมือนเดิมเราใช้แสนบวกหมื่น สิบบวกหน่วย ก็คือศูนย์บวกห้า สองบวกสอง ได้ห้า เพิ่มเป็นหนึ่งแต้มเป็นหก สองบวกสองเป็นสี่ห้า กลับตัวเลยตัวนี้ สี่ห้านี้เราเอาตัวนี้ไปพร้อมกันก็ได้เลย ก็คือ จับคู่ก็คือห้าสี่ ห้าห้า หกสี่ หกห้า จัดไป เราลองใช้เลขสอง สองอันนี้มันจะจะแม่นขนาดได้หกเจ็ดแปดเก้า แปดเก้าสามสี่ เลขออกสี่แปดนี่ แล้วเรามาเอาที่ หกเจ็ดหนึ่ง สอง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เลขมันจะมาที่แปดสี่ มีสองหนึ่งนี่มันจะไปจับกับอีกตัวหนึ่ง มันมาที่แปดเก้าเนาะ แปด แปดเก้าสามสี่ จับคู่กันแปดเก้าสามสี่ หนึ่งหนึ่งไม่มีสองต้องเพิ่ม มาดูมาดูตัวนี้เนาะคือศูนย์หนึ่งสองสาม ห้าหกศูนย์หนึ่ง นี่แหละมันเข้าทั้ง ทั้งบนทั้งล่างเลย เพราะว่าหนึ่งศูนย์ อันนี้มาเอา ศูนย์หนึ่งห้าหก ห้าหกเจ็ดแปด มันมาที่ห้าหกหนึ่งสองสามเลย ศูนย์หนึ่งก็หนึ่งสองสามเลยไม่ได้ไม่ต้องประกบกับใครเลยมันมาที่ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้าหกเนาะ วันนั้นจับคู่ไปเป็นห้าศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหก มันไม่มามาตัวใครตัวมันเลย สูตรแสนกับหมื่นนี่มันมาตัวใครตัวมันเลย ล่างตรงบนได้กลับ ล่างได้กลับบนตรง ตัวนี้ก็เหมือนกันนี่มันมาสี่แปดเลย แต่อันนี้มันต้องสลับกันเนาะ สี่แปด ลองดูวันนี้มาทำลองดู อีกเดียวคือสาม สี่ หนึ่งศูนย์ห้าหก เหมือนเดิมเราใช้หน่วยสิบ แสนหมื่นบวกกัน ก็คือสามบวกสี่ ห้าบวกหก สามบวกสี่เป็นเจ็ดแปด ห้าบวกหกเป็นหนึ่งสอง จับคู่กัน เราใช้ สาม สี่ ห้า หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ นี่นี่อันหนึ่งนี่ ส่วนที่สี่ห้า สาม สี่ เก้า แปด เก้า บวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งนะคะ สูตรของมัน บวกหนึ่งบวกสี่ บวกหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด ไม่เข้ากันเลย ตัวใครตัวมัน ส่วนที่สี่กับห้า สี่ มาที่สี่มากกว่า สี่ ไม่มีตัวส่วนเลยตัวนี้ ไม่มีตัวศูนย์ก็จับคู่ก็คือแปดเจ็ดนี่แหละเนาะ อีกสูตรหนึ่ง มันจะเป็นสูตรบนได้แปด แปดหกแปดเจ็ดนี่มันจะเป็นบนเลย แปดหกแปดเจ็ดเก้าหกเก้าเจ็ด มาที่แปดเจ็ด อันนี้สูตรแสนกับหมื่นเลยตัวนี้ มันก็เข้าดีเข้าดีกว่าเลขที่เราทำนี้ จับคู่ก็คือเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดมา ตัวนี้เป็นล่าง ตัวนี้มันจะเป็นบน แปดหกแปดเจ็ด ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น เด่นที่แปด เอาได้ทุกตัว เน้นไม่รู้เลยว่าจะเน้นตัวไหน เน้นไปไม่ถูกสักที นี่มันยังออกตัวกลับเลย อันนี้เอาไว้กันด้วย กันสองหางนี้ด้วย นี่เหมือนกัน อันนี้ก็เอาอยู่นี่ เอามาเขียนเป็นเพื่อนมันบอก เจ็ดแปด หนึ่งสอง <laughs> กันไว้ เพราะว่ามันจะชอบมาที่ ที่เลขที่เรานี่ เหมือน เหมือน เหมือนห้าหกนี่ มันจะชอบมาอย่างนี้ นี่สี่แปดมันยังไม่อันนั้นเนาะ อันนี้มันเป็นตัวกลับ ถ้ามาอยู่ในตัวกลับ ถ้าอยู่นี่ก็ตรงอยู่ อันนี้ก็เหมือนกัน เจ็ดแปดกันไว้ หนึ่งสอง เอามากันไว้ให้แล้ว เจ็ดแปด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้รุ่น ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสามจันทร์ ดูคำเตือนจ้า คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า